สวัสดีค่ะ มีหลายๆคนนะคะ ถามป้าผึ้งว่า เฮ้ยป้าผึ้งเซลล์มันซ่อมได้ด้วยเหรอ ซ่อมได้สินะคะ เห็นไหมป้าผึ้งลงรูปเล็กๆไว้ให้ดูเรื่อยเลยว่าตอนนั้นป้าผึ้ง 48 นะคะ แต่ตอนเนี้ย <laughs> เป็นไง ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ คือเซลล์มันเป็นส่วนประกอบของเราอยู่แล้วนะคะ เซลล์อะเราใช้เขามานานๆ บางส่วนก็ตายไปนะคะ บางส่วนมันก็เสื่อม บางส่วนมันก็อักเสบ บางส่วนมันก็ป่วยนะคะ เราก็ช่วยทำให้เซลล์ที่มันเสื่อมที่มันอักเสบที่มันป่วยอะค่ะ ให้สามารถกลับมาทำงานได้ใหม่นะคะ พอเซลล์กลับมาทำงานได้ใหม่อะค่ะ เขาก็จะนำสารอาหาร นำสิ่งต่างๆที่เราทานเข้าไปวิตามินเกลือแร่หรืออะไรก็แล้วแต่เอาไปบำรุงร่างกายได้ดี เหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็ยังสามารถขับสารพิษออกมาจากร่างกายได้ด้วยนะคะ ติดตามนะคะว่าซ่อมเซลล์ได้ยังไงนะคะป้าผึ้งรับซ่อมเซลล์นะ <laughs>